สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2563 เนาะ ข้อยก็สิมาต้มน้ำปลาแดกไว้เฮ็ดกินเนาะ ต้มน้ำปลาดงปลาแดกไว้เฮ็ดกิน ข้อยก็อันปลาแดกข้อยเฮ็ดเองหั้นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยสิมาต้มน้ำปลาแดก ข้อยบ่มีกินแล้วนะ ข้อยก็เลยสิมาต้มนี่ เห็นบ่ อันตอนข้อยเอาใส่หม้อใหม่ๆ ข้อยบ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะ ข้อยบ่ไปใส่ดอกสับปะรดอันนู่นอันนี้นะ ต้มแต่น้ำปลาแดกซื่อๆ ก็พอแล้ว ข้อยเคยเฮ็ดมาแล้วหมดทุกสูตรแล้ว มันบ่แซ่บ อันนี้เอาแบบสูตรธรรมชาติบ้านเฮาเลย บ่ต้องไปใส่สับปะรดบ่ ผงชูรสบ่ นู่นนี่นั่น บ่ใส่ ต้มไว้ซื่อๆ มันก็สิกินแซ่บพี่น้อง เห็นบ่ มันก้างมันสิหลุดออกจากอันนี้ล่ะ จากไอ้นั่นเพิ่นล่ะ เนี่ย มันเป็นก้างเนาะพี่น้อง เพิ่นเห็นบ่ เห็นบ่ เฮาบ่ต้องไปอันเฮ็ดอันนั้นหลายดอกพี่น้อง ต้มถิ่มไว้แล้วก็ว่ามันนัวที่เฮาปรุงไว้เรียบร้อยนั่นก็พอแล้ว นั่น นั่นเห็นบ่ มันกำลังสิเปื่อย ข้อยก็เลยสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งว่า เออ นี่ล่ะปลาแดกข้อยพี่น้อง ข้อยเฮ็ดเอง ข้อยเฮ็ดไว้นี่ประมาณจักปีละ 4 5 6 ปีแล้วเด้นี่ แต่ก่อนข้อยเฮ็ดเป็นบ่ฮู้จักถังต่อจักถัง ข้อยผัดบ่เก็บไว้กินนะพี่น้อง อันบัดนี้ข้อยก็เก็บไว้กินเจ้าของ น้องชายดอกเพิ่นเอาปลามาให้ เห็นบ่ หางปลา หางปลาก็บักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ บ่แม่นหางน้อยๆ เด้พี่น้อง หางบักองบักเอฟเลยพุ้นน่ะ นี่ล่ะ ก็คืออันต้มน้ำปลาแดก ตอนนี้ก็เวลา 7 โมง 7 โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ 7 โมงเช้า มันออกข้างนอกบ่ได้ เฮ็ดสวนบ่ได้ ข้อยก็เลยเฮ็ดน้ำปลาแดก เมี้ยนอัน อิหยังล่ะ เมี้ยนช่องฟรีซข้อย ช่องฟรีซมันหลายโพด ของมันหลาย ข้อยก็เลยเมี้ยน ข้อยก็สิต้มเบาๆ ไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ข้อยบ่ฟ้าวนะ ต้มไปเบาๆ ไป ล้างทำความสะอาดบ้าน เมื่อวานก็ถูเฮือนเรียบร้อย มื้อนี้ก็เฮ็ดน้ำปลาแดกตั๊ว หั่นเห็นบ่ ก้างมันพี่น้อง มีแต่ก้างใหญ่ๆ ปลาตัวใหญ่เนาะ ปลาทะเลพี่น้อง บ่แม่นปลานั่น เห็นบ่ อยู่เมืองนอกก็ได้มีปลาแดกกิน เฮ็ดเองก็ได้เด้พี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดบ่ได้เด้ นี่ล่ะก็คือว่าคนอีสานบ้านเฮาก็เฮ็ดเป็นหมดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเฮาอยู่กับธรรมชาติเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดกินเป็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เลยได้เอามาแชร์ให้เบิ่งว่า เออ อยู่เมืองนอก ข้อยอยู่ออสเตรเลียเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่อันนั้น อยู่เมืองออสเตรเลีย อยู่บริสเบนพี่น้อง เนี่ย ข้อยก็เลยเฮ็ดอัน อันนี้ให้เบิ่งน้ำปลาแดกไว้กินเจ้าของ เฮ็ดส่ำหม้อส่ำนี่ก็ได้กินไปพู้นละเป็นปีพู้นละพี่น้อง เฮ็ดได้กินเป็นปี เดี๋ยวถ้าไปเห็นปลามามันราคาถูกๆแหน่แล้วก็สิเอามาเฮ็ดปลาแดกไว้กินอีกก่อนจักหน่อย ไว้เก็บไว้กินเจ้าของ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ก้างมันเป็นเลิบเลิบเลิบอยู่ นี่ละพี่น้อง ก็คือ การอยู่แบบเมืองนอกก็อยู่บ้านนอกอะละ บ้านข้อยพี่น้อง บ่ได้อยู่ในเมืองดอก อยู่บ้านนอก หากินง่าย คล่องแคล่วดี ปลูกผักปลูกหญ้ากินไปซั่นติ นี่ละข้อยก็อยู่แบบนี้ ข้อยก็กำลังปลูกบักหุ่งอยู่ เพื่อมันได้กินหน่วยมัน ก็สิมาตำใส่ปลาแดกนี่ ตำมั่วตำซั่วคือเขาว่าน่ะ บ่อันนั้นดอก นี่ เห็นบ่ โอ้ย พี่น้อง หางมันเบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งเอา คักเนาะ ปลาแดก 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 4 7 8 ปีแล้ว นั่นล่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง บาดนี้ก็คือสิจบส่ำนี่เนาะ วิวนี่ ข้อยบ่ถ่ายโดน ถ่ายโดนก็ส่ำเก่า ถ่ายยาวก็ส่ำเก่า เพราะว่ามันก็คนหม้ออยู่อย่างเก่านะ ข้อยก็สิได้เซา ก็สิได้ลงลาหม่องนี่ล่ะเด้อบาดนี้ จั่งใดก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำเด้อค่ะเด้อ สาวอุบลอยู่ต่างแดน อันได้มาอยู่ออสเตรเลียก็ได้กินปลาแดกเฮาคือเก่าล่ะ เฮ็ดเองทำเองกินเองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย See you bye.